สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำงาน วัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยครับเป็นพระสีวลี ผู้เป็นเลิศทางโชคลาภ ของท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือปัจจุบันท่านได้รับพระราช สมณศักดิ์เป็นพระราชวชิระปัญญาภรณ์นะครับเหรียญรุ่นนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นพระสีวลีผู้เลิศทางโชคลาภ นะครับรุ่นค้าขายเจริญรุ่งเรืองผู้พลิกชีวิตด้วยพลังพุทธคุณพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวงเล็บออฟก็คือชื่อเล่นของท่านนะครับของพระอาจารย์สุริยันท่านชื่อเล่นว่าออฟ นะครับเหรียญนี้เป็นกล่องนี้ไอ้นี่มีคนทำขึ้นมาถวายท่านเองนะครับเหรียญนี้มีการจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น องค์นะครับ หนึ่งหมื่น องค์ต้องย้ำว่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น องค์แล้วก็เหรียญเนี้ยถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของทางวัดป่าวังน้ำเย็นที่มีการจัดสร้างมาพร้อมกับ เหรียญของ รุ่น ที่เป็นโลหะรุ่นพัดยศ นะครับแล้วก็เหรียญพระปิดตามหาอุดรุ่นหนึ่ง นะครับแล้วก็พระสีวลีเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ทำมาพร้อมกันสามรุ่น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเป็นช่วงที่กำลังเริ่มมีการพัฒนาวัดป่าวังน้ำเย็น แล้วท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยท่านมีหลายโครงการ ที่กำลังดำเนินการจัดสร้างขึ้นมานะครับเพื่อพัฒนาวัดป่า วังน้ำเย็นแห่งนี้ขึ้นมา จึงได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาครั้งแรกนะครับต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยเป็นสามรุ่น ก็คือรุ่นของ โลหะที่เป็นโลหะก็คือเป็นรูปรุ่นพัดยศเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านแล้วก็ พระปิดตารุ่นแรกรุ่นมหาอุดนะฮะแล้วก็พระสีวลีนี่คือเป็นรุ่นแรกที่ทำมาพร้อมกัน นะครับปลุกเสกในเวลาเดียวกันเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับตอนนั้นพระอาจารย์สุริยันปลุกเสกเดี่ยวสาม สามเดือนนะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หนูอินจตะปุญโญ จังหวัดกาฬสินธุ์หลวงปู่เหรียญชัย จังหวัดอุดรธานีหลวงปู่เฉยจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมายในพิธีในครั้งนั้นนะครับเนี่ยคือเป็นเหรียญรุ่นแรกของทางวัดป่าวังน้ำเย็น นะเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับเพราะว่าเหรียญเนี้ยในวงการตลาดหาแทบจะไม่ได้ถามว่าทำไมหาไม่ได้ครับเพราะว่าสมัยนั้นแอดมินรู้จักพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ให้แอดมินมา ถ้าเป็นพระปิดตามหาอุดรุ่นหนึ่งเนี่ย ให้มาจำนวน สามพัน องค์นะครับ แล้วแอดมินเอาไปแจกคู่กับ หนังสือเนี่ย สองพัน องค์ ส่วนพระปิดตาเนี่ยท่านให้มา แปดพัน องค์นะครับ แปดพัน องค์ฉะนั้นทำขึ้นมาทั้งหมดจะมีทั้งสีดำแล้วก็สี สี เลือดหมูแบบนี้นะครับ นะดูความเก่าของท่านครับ สิบแปด ปีที่แล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นะสร้างประมาณปี ห้าหนึ่ง แต่ว่าทำพิธีปลุกเสกปี ห้าสิบสอง นะครับนะมวลสารก็จะมี ความเก่า ขึ้นมาจากองค์มวลสารนะครับ นะยันสมปรารถนาสองดวงนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ทางวัดป่าจัดสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก ถามว่าทำไมเหรียญนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยท่านพระอาจารย์ทำขึ้นมา หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญ เนื่องจากช่วงนั้นยุคเศรษฐกิจ หรือต้องการกำลังของบารมีของพระสีวลีผู้เป็นเอกตคตะ เลิศทางโชคลาภ พระอาจารย์สุริยันจึงได้มีการจัดสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะขอบุญบารมีของพระอาจารย์ ท่านสีวลี พระเถระเจ้าในพระเถระ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย เป็นผู้เนรมิตหรือว่าดลจิตดลใจสร้างบุญบารมี สร้างกุศลเสริมส่งโชคลาภให้แก่ผู้บูชา ท่านจึงได้มีการจัดสร้างจำนวน หนึ่งหมื่น องค์ แล้วมีการจัดสร้างเป็นสีเลือดหมูและก็สีดำขึ้นมา ท่านให้แอดมินมาทั้งหมด แปดพัน องค์นะครับ ต้องบอกว่า แปดพัน องค์ แล้วแอดมินเอาไปแจกคู่กับหนังสือคมในฝัก ซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกของท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ชีวประวัติของท่านเล่มแรกที่ทำขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็มี พระอาจารย์จะแจกจ่ายในวัด ก็ประมาณตอนนั้นให้บูชาประมาณ เก้าสิบเก้า บาท นะครับ พร้อมกับเหรียญรุ่นแรกที่เป็นโลหะ เก้าสิบเก้า บาท แล้วพระปิดตามหาอุดรุ่นแรกก็ เก้าสิบเก้า บาท พร้อมกัน สาม รุ่นนะครับ รุ่นละเก้า เก้าร้อยเก้าสิบ เอ่อ รุ่นละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วสีวลีเนี่ย ถือว่าที่วัดมีจำนวนน้อยมากนะครับ เพราะว่ามีแค่ สองพัน องค์เท่านั้น นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือ อีก แปดพัน องค์เนี่ย ก็กระจายไปตามแผงหนังสือทั่วประเทศตอนสมัยนั้นนะ ต้องบอกว่าสมัยนั้นเป็นรุ่นไล่แจกนะ สมัยนี้ก็น่าจะมีหมุนเวียนอยู่ใน ในสารบบ ที่อยู่แจกอยู่ในวัด หรือว่าให้บูชาในวัดก็คือไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็กระจายกระจายไปทั่วประเทศนะครับ จะอยู่กับผู้หนึ่งผู้ใดจำนวนเยอะๆก็คงจะไม่ค่อยมีนอกจากคนที่เก็บสะสมจริงๆถึงจะมีรุ่นนี้เยอะๆนะครับ เนี่ย มีความเป็นไปเป็นนามแบบนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบวัตถุมงคล ศักดิ์ศรีรุ่นหนึ่งของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นรุ่นนี้ไม่ควรพลาด นะดูจากมวลสารต่างๆ สารพุทธคุณต่างๆ เยอะแยะมากมาย นะครับ ผุดขึ้นมาให้เห็นเป็นเด่นชัด ด้วยพลังพุทธานุภาพของมวลสารต่างๆนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของเหรียญรุ่นแรก พระสีวลีรุ่นแรกของวัดป่าวังน้ำเย็น ที่ทำคู่มาพร้อมกับพระปิดตามหาอุดรุ่นแรก แล้วก็พระ โลหะเหรียญโลหะรุ่นแรก ของทางวังทางวัดป่าวังน้ำเย็น นะครับ นี่คือศักดิ์ศรีรุ่นแรกของวัดป่าวังน้ำเย็น ใครที่ยังไม่เคยได้ ครอบครองนะครับ ควรที่จะสะสม รักษาไว้นะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรก หลังจากที่ทางวัดป่า วังน้ำเย็นสร้างองค์พระพุทธรูปนั่งเมืองสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เสร็จนะครับ จะถือได้ว่าวัตถุมงคลทุกรุ่นของท่าน ผู้คนทั้งหลายทั่วโลกจะเดินทางมาที่ประเทศไทยมาที่จังหวัดมหาสารคามอย่างน่าอัศจรรย์แน่นอนนะครับ ฉะนั้นใครที่อยาก จะสะสมเหรียญรุ่นแรก พระสีวลีรุ่นแรกของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย หรือท่านเจ้าคุณพระราชวชิรปัญญาภรณ์ นะครับ ไม่ควรพลาดสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกเป็นศักดิ์ศรีรุ่นแรก ที่น่าสะสมนะครับ ต้องขออภัยนะแสงอาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่าจุดที่แอดมินไลฟ์สด ที่บรรยายอยู่เนี่ยนะอยู่ในห้อง ไฟเป็นสปอต ไลท์สีเหลืองนะครับ นะความสวยสดความคมชัดของเหรียญ มวลสารที่แน่นปังนะครับ จนทำให้ มวลสารผุดโผล่ออกมาจากเหรียญให้เห็นชัดเจนอย่างนี้นะครับ นะความสวยสดงดงามศักดิ์ศรีรุ่นแรก ควรมีเก็บไว้บูชานะครับ